ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้อยล้านแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
มุ่งสู่ร้อยล้านกันแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
เย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ
้
เป็นยังไงบ้าง
อ
เป็นยังไงบ้างคะทั้งโปรดิวเซอร์และผู้กำกับของเรา
ครับ
ครับ
เออเป็นไง
ดีใจสุดๆ
อ่ะหมูก่อน
ครับ ดีใจมากเลยนะครับ กับผลตอบรับทุกอย่างนะครับ แล้วก็เห็นติดตามอยู่ทุกช่องทางเสมอครับลุ้นกันทุกวันครับ ก็สู้เต็มที่ไม่มีท้อครับ
โอ้
ดีใจครับ
ครับ
พี่ พี่ตองเองล่ะคะกับเรื่องนี้
ก็ตอนแรกรู้สึกรู้สึกว่าปากต่อปากกำลังทำงานดีมากๆเลยครับ week week สองเนี่ยก็เหมือนแบบเปิดมาวันพฤหัสดีมากเลยแต่พอวันศุกร์เนี่ยก็ก็นอยกันเหมือนกัน เพราะว่ามีแผ่นดินไหว
อ่า
เพราะมันกำลังพุ่งเลยปากต่อปากกำลังทำงานดีมากเลย แต่พอผ่านวันศุกร์ไปวันเสาร์ก็รู้สึกว่าเอ้ยคนก็ยังมาดูอยู่
กลับมา
แล้วก็ปากต่อปากก็ทำงานมากขึ้นอีกอะไรเงี้ยก็เลยลุ้นกันว่า หลังจากนี้เข้า week สามเราจะมีสงกรานต์ด้วย ก็ตอนแล้วตอนนี้มันก็เจ็ดสิบกว่าล้านแล้วอย่างเงี้ยเราก็ยังหวังว่ามันจะพุ่งไปทะลุผ่านร้อยให้ได้ครับก็หวังว่าคนจะยังให้การสนับสนุนต่อไป แล้วก็ feedback ก็คือว่ากลายเป็นว่าคนที่อายุเยอะก็เริ่มมาดูหนังเรื่องนี้เยอะขึ้น มีคนพาครอบครัวไปดูอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าทางเนี้ยมันก็จะเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรทางที่คนมาดูทั้งครอบครัวจะเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
ซึ่งตอนแรกกลุ่มเป้าหมายของเรา ไม่ใช่แค่แฟนคลับของเราความคาดหวังมันมากกว่านั้น
ใช่ใช่เพราะตอนเพราะความความสนุกของหนังมันเหมือนแบบได้ทุกคนอยู่แล้วไปสู่ mass ทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ทุกเพศทุกวัยใช่
ก็หวังว่าเหมือนคนจะมาดูได้กลุ่มกว้างอยู่แล้วครับ
เพราะหลายคนที่เข้าไปดูไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งเอ่อใจไว้ว่าจะร้องไห้นึกว่าจะเป็นเสียงขำไปเดินปรากฏว่ามันก็มี
ไม่ได้ตั้งตัว เออ
feedback ในเรื่องของเอ่อความดราม่าที่ทำได้ถึงเหมือนกันตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
แอบอยากให้รู้สึกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
อ่า
ว่าเหมือนเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเหมือนอยากเชิญชวนให้คนมาดูรู้สึกว่าเป็นหนังสนุกหนังตลกบอกใน trailer อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอดูแล้วได้รับ feedback ก็หวังว่าแบบจะมีปากต่อปากที่ชวนกันมาดูเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ในในแง่ part ดราม่าเนี่ยนะอืมความประทับใจ
ใน part ดราม่านะพี่ แล้วบังเอิญเหมือนกันนะที่แบบช่วงนี้ของปีที่แล้วเราก็จะรู้ถึงเรื่องหลานม่าที่เป็นบรรยากาศครอบครัวมาดูในโรงกันนะฮะก็คิดว่าช่วงนี้ของปีอีกครั้งหนึ่งเย็นมาบรรจบนะฮะหวังว่า
แล้วดันมีคนเดียวกันเล่นด้วย
เอออ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแถมมาอีกหนึ่งอีกนะฮะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะมาที่สองคนเลยค่ะทั้งกินเองแล้วก็พีเองเป็นยังไงคะมัน
ครับ
fulfill ไหมสำหรับตั้งใจมากกับเรื่องนี้
คุณฟิลไหมคะ
Fulfill ครับ fulfill ก็ผมว่าผมว่าอ่า มันเป็นมันเป็นงานที่ในในช่วงเวลาที่เราทำงานงานนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าผมทีมนักแสดงทุกคนทีมโปรดิวเซอร์ที่มันเป็นบรรยากาศกองที่มันที่มันสนุกแล้วมันมันตลกมากผมผมเราเลยรู้สึกว่าเหมือนว่าไอ้บรรยากาศดีๆเหล่านั้นความรู้สึกดีๆเหล่านั้นอะไรเงี้ยผมว่าคนคนดูก็น่าจะสัมผัสมันได้มันได้ผ่านผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ในช่วงในช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยทุกๆคนก็ให้การตอบรับที่ที่ดีกับงานของพวกเรามากๆอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ชวนด้วย
พีพีเองล่ะคะ หนังเรื่องแรก
ดีใจครับในเรื่องแรก ก็ดีใจดีใจมากๆครับ แล้วก็เออเหมือนเหมือนที่พี่ๆทุกคนบอกเลยว่า feedback ค่อนข้างดีครับผมแล้วก็ให้กระแสตอบรับดีมากที่ก็ดีใจมาก
คุณชมซีนดราม่านะ
ๆซีนดราม่าเหรอ
เอ อร้องไห้ตามเป็นทั้งโรงเลยลูก
ฉ่ำเลยน้องไปฉ่ำ
หนูอยู่กับคนแถวนี้หนูก็เสียใจทุกวันอ่ะ
เป็นอะไร
พี่
พี่
พี่ซีนดราม่านี่เขาซ้อมมาทั้งชีวิตเลยนะพี่
โอ้โห เพื่อเพื่อหนังเรื่องนี้เลยเหรอ
เพื่อหนังเรื่องนี้เลย
โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เล่นง่าย
เออ
อ่าซ้อมมาทั้งชีวิต
อ่ะมาที่อาม่า อาม่าเป็นไงบ้าง
มา
ผมว่า
คะ
ครับ
ซีสี่
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ หลาย ๆ คนก็แบบว่ายกให้เป็นไอดอลเลยสำหรับตัวในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ขา โอ้
feedback เอาพี่ตรงกลางได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
รู้สึกเรา
กลางไม่
คุณแม่ขึ้นมาขึ้นมาก็ได้ครับ
ขึ้นขึ้นชั้นหนึ่งดีกว่า
แม่ค่ะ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 
ไม่บัง
ก็ตอนแรกก็ไม่คาดฝันนะ แต่ว่าตั้งใจบอกจริงว่าตั้งใจเล่นเพราะว่ามันเป็นตัวต้นเรื่องที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็มันเป็นมันเป็นอะไรที่มันละเอียดอ่อนมากอะในความรู้สึกในความในครอบครัวนะ แล้วสมัยนี้มันจะเป็นกันเยอะซึ่งไม่เข้าใจกัน แล้วพอเราอ่านบทแล้วเราเราก็ร้องไห้นะ เราก็สงสารหลานแล้วก็แบบมีความรู้สึกว่า เราจะต้องเป็นอาม่าที่เป็นอาม่าที่อดทนจริง ๆ แล้วก็ต้องเข้าใจหลานให้ให้หลานรู้สึกว่าเราเข้าใจเขาจริง ๆ แล้วเขายังมีที่พึ่งตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาแสดงก็เห็นเขาเป็นหลานจริง ๆนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็จะอินดูเขาอะนะใน character ในในหนังนะนะแล้วก็เราก็เลยถ่ายทอดความรู้สึกว่าที่บทบอกมาเนี่ย ให้ได้มากที่สุดเรื่องที่เราก็ไม่ได้เล่นเยอะนะ แต่ว่าเราอ่านบทเยอะ แต่บทเนี่ย
ครับ
ไม่ให้ตอนอื่นมาเลย
โอ้โห
ให้แต่ตอนที่เราเล่นเราก็ต้องคิดเองว่าอ๋อมันมาอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องต้องต้องคิดเองด้วยอะนะคะเพราะเราเข้าใจว่าบทเนี่ยสำคัญที่สุดของหัวใจ จะให้มาพูดแทนมาไปแล้วมันจะมีใครแม็กไงซึ่งตอนแรกเนี่ย ในเรื่องอ่ะ เราไม่รู้ด้วยว่าพ่อเขาเนี่ยไปเจอ คนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย ซึ่งเป็นคนไม่ดีเราไม่รู้นะตอนเราเล่นน่ะ เราไม่รู้เราก็ว่าลูกชายมากว่าทำ
คนเนี้ยค่ะมา
เออคนไม่ดี
ครับ
เนี่ยใช่เนี่ย
เออเรื่อง
แต่ง
อาม่าตีได้เลยค่ะ
เออเนี่ย เนี่ยกระทิงอ่ะแล้วเสร็จแล้ว
ไปดินไปดิน
เออเราก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าที่จริงแล้วว่าเขาไม่ดี เนี่ยมันดีมาก
ไม่ดี
อะไรเหรอว่าไม่ดีไม่ได้เหรอ
ได้ได้
เขาก็บอกว่าก็เลยแบบมันทำให้เราเข้าถึงบทได้มากไงกลายเป็นไม่ให้ไม่ให้บททั้งเรื่องกับดีน่ะ เราไม่รู้ไงเราก็เล่นจริง ๆ ว่าเฮ้ยเราต้องให้เขาแต่งอ่ะทำไมลูกเราไม่เข้าใจหลานอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันมันลึกดีอ่ะเวลาแสดงแล้วมันก็จะลึกดีเพราะเราไม่รู้จริงๆไงอันเนี้ยมันแล้วเราก็ดีใจนะที่ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้รู้สึก รู้สึกว่ามีอะไรที่ให้กับคนดูได้มากขึ้น ให้กับครอบครัว ให้ความเข้าใจเขาเข้าใจกัน ถ้าเข้าใจแล้วก็จะจับมือกันเดินไปได้มันก็จะมีความรักความอบอุ่นความสำเร็จในครอบครัวนะคะ
อ่ะวันชอน
ครับพี่ครับ
เอลซ่า
จะโชว์ไหมคะ จะโชว์เอลซ่าตรงนี้ไหมคะ
เอลซ่าเอลซ่าซะหน่อยเอล
เอลซ่าอีกแล้วเหรอครับ
เออจะโชว์ตรงนี้ไหมล่ะ
ซ่าซะหน่อย
เราเราคือตัวตัวขโมยซีน
ครับพี่
ตัวขโมยซีนของ
สุดๆในเรื่อง
ถูกต้องครับมาเซอร์ไพรส์ทุกคนครับ
เรื่อง
มาขโมยทุกอย่างครับ ในเรื่องไป
เป็นยังไงบ้าง feedback ที่มาถึงบอลชอนกับเรื่อง
ก็ดีใจครับทุกคนก็แบบว่าทักมาเยอะในในไอจีอะไรอย่างงี้ก็มีเยอะอยู่ครับ ว่าเออจำได้นะไปดูเรื่องนี้มาอะไรอย่างงี้เห็นผมอะไรอย่างเงี้ย
จำได้ว่าเป็นเป็นชอนหรือเป็นพี่โดม
เป็นพี่โดมครับผมก็ต้องมาแปลอีกทีว่าไม่ใช่พี่โดมนะครับผมเองครับผม
แต่ว่าในในเรื่องรู้ไหมเขาต้องแบบว่า
ต้องไปเออ
ต้องขนาดนั้นเออ
ตอนแรก
คือคือตอนแรกตอนแรกที่อ่านบทอะไรเงี้ยครับก็ก็นึกภาพไว้ระดับหนึ่งแต่ว่าพอไปพอไปหน้างานจริงๆอะไรเงี้ยพี่หมูพี่โต้งเขาแบบว่าพี่ขอแบบมากกว่านี้ พี่ขอมากกว่านี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นภาพซีนนั้นออกมาอะไรเงี้ยครับ
แล้วเวลาพี่เขาขอให้ทำให้แสดงทำหน้ายังไง
อะไรนะครับ
ผู้กำกับให้เราแสดง
เราก็จะแบบว่า
ไม่ใช่อยากรู้หน้าผู้กำกับ
อ๋ออ๋อหมายถึงว่าพี่เวลาพี่หมูบีบอะครับ
เออ
ก็แบบว่าเอ้ยกดช็อตพี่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 ขอแบบเยอะกว่านี้นิดนึงเยอะกว่านี้นิดนึงอะไร
ไม่อย่างตอนบีบเอลซ่าพี่หมูบีบยังไงอะ
ผมบอกนิดเดียวเองครับเขาทำของเขาเองจริง
แล้วถ้าซีนเอลซ่านี่เป็นความสามารถของผมเอง
เต็มเลยเต็มเลย
เทคเฉย
เอาอีกแล้ว
อะมามาคนไม่ดี
ไอพี่กระทิงเอลซ่าเอลซ่าหน่อยเอลซ่า
มามาคนไม่ดี
ครับ
มานี่เลยคนไม่ดีอะ
ไม่ดีไม่ดี
มาตรงนี้ใกล้ๆได้
ตรงนี้ตรงนี้ครับ
เคลียร์เคลียร์
เดี๋ยว
เนี่ยแหละเธอคนนี้แหละ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะเราจะทำอะไรเขาได้สูงขนาดนี้
ยังไงบ้างเราออกมาแล้วคนแบบโอ้
ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าของทิงจะเป็นเหมือนบอกเขาว่าเอ้ยเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรออะไรอย่างงี้จะ DM มาอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็คือผมก็ไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังครับแอบแอบแอบ
ฟังแล้วมันเศร้าๆเลย
ไม่ไม่คือแอบตื่นเต้นไงไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวไปบอกว่าจะเล่นอันนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนจะแบบเอ้ยโม้เปล่าอะไรอย่างงี้ผมก็เลยยังยังไม่ได้ไปพูดครับผมแต่ว่าการทำงานผม happy มากผมดีใจในด้านอาชีพนักแสดงผมแล้วกันนะครับ ผมดีใจนะที่ได้เล่นภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ทุกคนเก่งมากๆนะครับ ทั้งสองคนนี้น่ารักมากๆเวลาอยู่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็พี่ๆพี่โต้งพี่หมูเก่งมากๆครับ แล้วก็นักแสดงทุกคนเก่งมากผมดีใจ
น่ารักเรารักไหมคะ
ไม่ดีไม่ดีกล้าพูด
เอาดีๆเอาดี
กล้าพูดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่พูดเฉยๆถามแค่คำถาม
แล้วคือซีนที่เราต้องถ่ายใกล้ชิดกับพีพีนี่พีพีว่ายังไงบ้าง
ครับผม ขออนุญาตแล้วครับในงานในงานเขาเข้าใจอยู่ในงานเขาเข้าใจอยู่ในงานครับ
ผมไม่ว่าอะไรอะ พี่เขาทำอะไรเป็นเสรีอยู่แล้ว
เสรี
ไม่ต้องล้วงกระเป๋าไม่อะเราล้วงกระเป๋าไม่
เขาเสรีชนอยู่แล้วเสรีชนอยู่แล้ว
feedback ของกระทิงก็เจอคนแบบนั่นเยอะ
ครับผมก็
ไปอย่างนั้นอย่างนี้
อืมครับ แต่ส่วนใหญ่ก็แบบว่าเหมือนเขาก็แซวๆไปทางแซวๆอะไรอย่างงี้มากกว่าครับน่ารักน่ารัก
แซวว่าอะไรแซวว่าอะไร
แซว
แซวไม่แซวไม่รู้เขาขายของใครก่อน
ในฉากครับ
ในฉากขายของอะกลับมาที่ อ่ะ
หมูครับ
ตั้งเป้าไว้ยังไงคะถ้าแบบเออ
เหงื่อแตกเลย
รู้เร็วๆยังไงบ้างด้วยสถานการณ์
ครับหวังว่าปากต่อปากจะทำงานครับเพราะเท่าที่เห็นก็มีปากต่อปากเยอะมากที่เกิดขึ้นครับจากคนรอบๆตัวจากกระแสที่ติดตามอยู่ตลอดทุกๆ feedback ครับหวังหวังว่าจะทำงาน แล้วก็ต่างประเทศก็ดูจะตื่นเต้นกันแล้วครับครับ มีแบบคอมเมนต์จากหลากหลายนานาชาติเข้ามาเนอะ
ตื่นเต้นยังไงอะพี่เวลาเขา
เออเอออย่างเงี้ยเหรอชงอะไรมาไม่รู้เรื่อง
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะให้เธอทำพลาด
ครับ
เอาฝากพี่พี่พี่ออกขอถามว่าแล้วต่างประเทศนี่จะมีไปฉายยังไงบ้างคะประเทศ
หมายถึงว่ามีนักแสดงไปไหมเหรอครับ
อ่ะไปไปฉายจะไปฉายมีตอนนี้มีกี่ประเทศอะไรยังไงบ้าง
มี นับได้ประมาณเกือบ 30 พื้นที่ทั่วโลกครับ
เริ่มทยอยฉายไปบ้างแล้วครับมี
ใช่ครับ
ที่ประเทศลาวฉายไปแล้ว แล้วเพื่อนบ้านก็เดี๋ยวจะทยอยตามมาเยอะเลยครับ
ใช่
แล้วเทศกาลหนังก็กำลังกำลังจะเริ่มแล้ว
ใช่ครับกัมพูชาเวียดนาม
อะไรเต็มไปหมดเลย
ตั้งมากมายไต้หวัน
ใช่ครับ
ฮ่องกง
นิวซีแลนด์ออสเตรเลียก็จะเดี๋ยวทยอยตามมาหมดเลย
ใช่
เดี๋ยวให้พี่กินฝากเชิญชวนอีกทีนึงเลยค่ะอยาก
มาตรงกลางเลยตรงกลางเลย
เมื่อไหร่ดีคะ
ทะลุร้อยแล้วครับ
เอออยากทะลุร้อยเมื่อไหร่บอกไปเลย
เย็นนี้ก็ทะลุร้อยแล้วคุณพูดไปก่อนก็เชิญชวนครับอยากเชิญชวนทุกคนไปดูหนังเรื่องซองแดงแต่งผีนะครับ เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนทีมงานทุกคนตรงนี้นะครับผมตั้งใจมากๆนะครับ ก็ฝากด้วยใกล้ร้อยล้านแล้วด้วย แล้วก็ใกล้เทศกาลวันหยุดแล้วด้วยนะครับผมใครยังไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไปดูหนังเรื่องนี้ได้
เขาหันมาส่ง
ฝากหน่อยค่ะ
เออฝากเลยค่ะ
ครับก็ซองแดงแต่งผีนะครับ อย่างที่พี่บอกเลยนะหมายถึงว่าผมว่าใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะครับ ใครที่อยากจะมีวันมีวันหยุดแล้วก็หากิจกรรมครอบครัว หรือว่าอยากจะหากิจกรรมทางเพื่อนๆอะไรเงี้ยผมว่ามาดูหนังด้วยกันก็ก็เป็นช่วงเวลาที่ที่ที่มันน่าจดจำนะเวลาเวลาผ่านไปแล้วเราก็ได้มันมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนซองแดงแต่งผีนะครับเป็นหนังที่คิดว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับหมายถึงว่าหนังครอบครัวคนสูงอายุ หรือว่าเด็กๆ หรือว่าวัยกลางคน หรือกลางคนเฉียดขึ้นไปหน่อย แต่ยังไม่แก่มากกลางคนเนี่ยแต่เลยวัยรุ่นมาอะไรเงี้ยผมว่าได้ได้หมดได้ทุกเพศทุกวัยครับว่าไงครับ
มีคำถามอะ แล้วทำไมว่างๆเนี่ยไม่เคยจะไปดูหนังอะ
ว่างตอนไหนเพิ่งจะกลับมาเมื่อวานอะก็ดูไปตอนรอบสื่อแล้วก็บินเลยหวานใช่ครับบินเลย
เราก็ขยันถามเก่ง
เดี๋ยวถามแทนละ พี่กระทิงมีคำถาม
ครับ
อ๋อไม่มีละ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
เอา insert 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 ก่อน
insert ก่อนนะครับ
insert insert
โอเคครับ
เป็นอัดธรรมดาได้ไหมล่ะได้ไหม
insert
ได้พี่ได้ โอเคเนาะ อะไรนะ ที่จะเรียบร้อยนะคะขอบคุณ
โอเคไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ